ผมโดนดาบบาดนิดหน่อย ดูจากการออกแบบดาบแล้วมันค่อนข้างโง่ มันมีขอบที่คมมากมาย มันดูอันตรายนิดหน่อยสำหรับผมอะนะ คือมันคมไปหมดทุกที่ อ้อ ใช่ มันตัดได้ เดี๋ยวก็รู้มันจะฆ่าได้ไหม
ริช เดฟ คุณมีเวลาห้าวันที่โรงตีเหล็กที่บ้านเพื่อสร้างดาบตะขอ เดฟ เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็น่าสนใจครับเป็นอย่างน้อยนะ มันผลักดันผมให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่สูงสุด สิ่งที่ยากของมันก็คือตะขอผมไม่เคยทำสไตล์แบบนี้มาก่อนมันท้าทายมากในตัวของมันเอง
เอาล่ะริช เป็นไงบ้างครับ
ตะขอนี่มันแม่ยากเหลือเกินนะ โดยปกติคุณจะไม่งอมีดแบบกลับหลัง มันยากมากที่จะทำให้สำเร็จอย่างที่มันควรจะเป็น
เอาละครับทุกท่าน คุณทั้งคู่สร้างงานศิลปะที่อันตรายได้แล้ว แต่มันจะทำงานเป็นยังไงบ้าง ดาบของคุณแต่ละคนจะถูกนำมาทดสอบหลายอย่าง ดัก
ทุกท่านครับเพื่อทดสอบขอบและความคมของดาบผมจะสะบัดหนึ่งครั้งบนเสื่อตาตามิที่มีข้าวอยู่ถ้ามันคมมันควรจะตัดขาดอย่างหมดจดริชพร้อมไหมครับ
ได้เลย เอ่อผมคิดว่าผมจะทำได้ดี ดาบมันคมไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มีปัญหาอะไรกับมันทั้งนั้น เยี่ยม แจ๋ว เยี่ยมมาก
ดาบที่เบาและคม คุณใช้งานมันได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นมันฟันเสือได้อย่างหมดจด มันตัดได้อย่างแน่นอนครับกับความคมของมัน
ใช่เลยใช่
เก่งมากเดฟคุณเป็นคนต่อไปคุณพร้อมไหม
แน่นอน
มาลองดูกัน เดฟ ดาบของคุณนี่หนักกว่านิดหน่อยนะครับ มันคมพอที่จะตัดแต่ไม่พอที่จะตัดให้มันขาดเพราะว่าน้ำหนักของดาบ เมื่อคุณยืดออก คุณจะมีจุดที่จะชี้มันกลับไปที่คุณแล้วก็มีข้อกังวลนิดนึงว่าคุณจะควบคุมมันได้ยังไงแต่ว่าโดยรวมถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ขอบคุณมากครับ ริชได้คะแนนผมยังไม่ได้คะแนนมันเท่ากับหนึ่งต่อศูนย์ผมคงจะต้องลงในการทดสอบที่สอง
เดฟ เอาละทุกคนก็ทดสอบความแข็งแกร่งของอาวุธเดี๋ยวผมจะฟันสองครั้งที่นักรบของเรา ถ้าดาบของคุณแข็งแรงพอมันควรจะรอดด้วยความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นริชคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ